เมื่อมีความรู้และความคิดเกิดขึ้นได้ยังไงก็ทบทวนเข้าไปใหม่ นี่ท่านเรียบเรียงใหม่หลังจากจับต้นชนปลายได้แล้วนะ ว่าถ้ามันไม่รู้มันเกิดอะไร พอไม่รู้มันก็เกิดภาพ ภาพที่มันเกิดเรียกว่าสังขาร แล้วภาพนี้มันเกิดการ สร้างมาด้วยรู้ว่าภาพเกิดอะไรตัวรู้ว่าภาพเกิด เกิดขึ้นในใจเรียกว่า วิญญาณ แล้วภาพนี้มันเกิดการมีตอนแรกมันเกิดแบบ ภาพสไลด์นะ แล้วตอนนี้มันเกิดการมีการ move ขึ้นมา ภาพนี้ก็ได้ชื่อใหม่ว่าเป็นนามรูป นะ แล้วเมื่อเกิดนามรูปตัวนั้นมันเกิด ขึ้นได้อย่างไร เกิดจากการอารมณ์กระทบจิตจึงเกิดภาพนั้น เรียกว่าผัสสะแล้วเมื่อเกิดขึ้นกับจิตแล้วอะไรต่อมาเกิดความรู้สึก รู้สึกชอบหรือไม่ชอบรู้สึกเฉยๆกับภาพนั้น แต่ถ้าหากว่ามี อวิชชาเกิดขึ้นในช่วงนั้นก็เป็นตัวอยากขึ้นมา จับตรงนี้ได้เลยอ๋อไปจับขั้วได้อวิชชาตามติดมาตลอด แล้วตัวอยากนี่ถ้าหากอวิชชาเกิด ตัวอยากนี่จะกลายเป็นตัวยึด เรียกอุปาทาน และตัวยึดตัวนี้ก็จะสร้าง ลำดับของภาพขึ้นมานะ ลำดับภาพมันเรียกว่าภพแล้วภาพนี้ก็เกิดขึ้น ให้การเคลื่อนไหวทางกายทางวาจา ขึ้นมาเรียกชาติเกิดแล้ว เกิดมาสู่กายตอนแรกมันเพียงแต่คิดนะ แต่พอความคิดนั้นสั่งกายปั๊บเกิดอะไร กายกรรม ใช่ไหมแล้วเกิดพูดขึ้นมาเป็น วจีกรรมอันนี้เกิดแล้วเมื่อเกิดกรรมก็เกิดภพเกิดชาติเกิดชรามรณะตามระดับมันก็ทบทวนอยู่อย่างเงี้ยตลอด ทั้งคืน ทบทวนไปทบทวนมาทบทวนไปอ้าวไอ้สิ่งที่มันเกิดเกิดจากอะไรทีนี้ก็ย้อนเข้าไปดูอีกอ๋อ เกิดจาก โครงสร้างของจิตมี5อย่าง ท่านก็เฉลียวมาเห็นมือของตัวเองนะ อ้าวทำไมเรามี5นิ้ว นี่คือ พระพุทธเจ้า เคยคิดไหมทำไมมือเราจะมี5นิ้วหมอ ทำไมมี6นิ้ว7นิ้ว8นิ้วหรือไม่มี2นิ้ว3นิ้วเคยคิดไหม
คง5 นิ้วคงพอแล้วมั้ง
<laughs> มันจะต้องมีธรรมชาติอะไรบางอย่างที่มันทำให้ลงตัวตรงเนี้ยเคยคิดไหม นี่ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราไม่รู้เลยว่าทำไมเราจึงมี5นิ้วนิ้วเท้าก็5นิ้วใช่ไหมนิ้วมือก็5นิ้ว แล้วก็นิ้วแต่ละนิ้วมีกี่ข้อ
สาม
3ข้อด้วย
พุทธพระธรรมพระสงฆ์
เห็นไหมนี่คือธรรมชาติมาสร้างมาลงตัวเลย5นิ้วนี่จำลองมาจาก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อ๋อ
และขันธ์ห้า มันเป็นอย่างนี้ฮะคล้ายๆว่า clock machine ในเฟือง5ตัวมันในเฟืองเนี่ยเฟืองตัวนี้มันมีห้าซีกอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็ move อยู่แค่นี้ ไอ้การ move อยู่แค่แต่ว่ามันหมุนไวมากนะติ้วเลยว่างั้นขันธ์ห้าเนี่ยหมุน ที่เราเรียกว่าความถี่ของจิตหมุนติ้วเดียวเนี่ยลัดวินาทีเดียวสามารถหมุนไปถึงเมืองไทยเลย ใช่ไหม หมุนติ้วเดียวก็ได้ <laughs> ความถี่สูงมากเลยนะ ไฟที่มันสว่างนี่เราก็ว่า 2,000 3,000 รอบต่อวิใช่ไหมมันสว่างขนาดนี้แต่นี่ปิ้วเดียวเนี่ยมันไม่รู้กี่หมื่นรอบต่อวิ ไปถึงนู่นเลยเมืองไทยเลยก็มาเจอตรงนี้ไงอ๋อตรงนี้เอง พอมาเจอตรงนี้ปั๊บพระองค์ก็อุทานเลยอ๋อ อุทานว่าไงอเนกชาติสังสารัง สันทาวิสังอนิวิสังทีนี้เมื่อเห็นจิตหมุนแต่ละครั้งนะมันเกิดภาพขึ้นมามันชอบหมุนตัวนี้เองเหมือนกับนาฬิกาหมุนอยู่แค่นี้ใช่ไหมแต่ว่าเข็มเป็นไง บอก นาทีบอกวินาทีบอกชั่วโมงบอกวันบอกเดือนบอกปีบอกอะไรทั้งหมดเลยแต่ว่าตัวจริงมันหมุนอยู่แค่นี้ใช่ไหม จิตของเราก็หมุนอยู่แค่นี้แต่มันบอกอะไรเรา ตาบอกรูปใช่ไหมหู บอกเสียงว่าเสียงอะไรจมูกบอกกลิ่นว่ากลิ่นอะไร นะลิ้นบอกรสว่ารสแกงอะไรแยกได้หมดเลยกายบอกเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงแล้วก็จิตก็บอกอารมณ์เห็นไหมการทำแค่นี้แต่ว่ามันมีความถี่สูงถึง6เท่าของ ภาพอย่างในโลกเนี่ยอย่างมากก็มีแค่3มิติใช่ไหมแต่จิตของเรามีถึง6มิติ นี่ความหลากหลายซับซ้อนมันเกิดขึ้น นะแต่ว่าสิ่งที่จะไปทำให้จิตที่หมุนไวติ้วเนี่ยให้สโลว์ดาวน์ลงได้ให้เห็นความถี่ที่ชัดเจนเนี่ยมันมีอยู่แค่3
หา
อะไรดี
สติ
ไม่
<laughs> สติแล้วก็อะไรอีก
สัมปชัญญะ
สมาธิ
สมาธิปัญญา
ปัญญานี่มันจึงเกิดเป็น3ข้อตัวนี้ที่จะทำให้มือตัวนี้มันดาวลงมาสติสมาธิปัญญา3อย่างนี้ <coughs> แต่ว่าบาง แต่ถ้าบัญญัติเป็นตำราท่านจะเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา
มันมีอนุสาวรีย์
ที่เรียกว่าไตรสิกขา นะแต่ว่าในภาคปฏิบัติแล้วเป็นสติสมาธิปัญญาแต่ภาคปริยัติแล้วจะใช้ศีลสมาธิปัญญาก็จึงมี3ข้อ นะ ดังนั้นเองพระพุทธเจ้าค้นพบนี่อ๋อ จึงเกิดการรู้แจ้งตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามาแสดงก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกพอเขาไปรู้สิ่งนี้หลักจะเห็นโครงสร้างของจิตทำงานแล้วถ้าไปเห็นอะไรก่อน ถ้าไปเห็นอดีตของตัวเอง ว่าตัวเองที่เป็นอะไรมาทั้งหมด <coughs> เป็นทุกข์มาตลอดภพตลอดชาติเนี่ยเห็นหมุนคือเรื่องจิตมันหมุนย้อนกลับหลังจากหยุดมาได้แล้วหมุนกลับทีนี้ หมุนกลับไปเห็นอดีตทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าปุเพนิวา สานุสติญาณก็ได้ยินใช่ไหม ปุเพนิวาสานุญาณจิตหมุนกลับ แล้วไปเห็นตั้งแต่ต้น ปฐมบรมกัปของพระองค์เริ่มต้นกำเนิดยังไงเห็นมาหมดเลย นี่เรียกปุเพนิวาสานุญาณใช้เวลาแค่ ยามที่หนึ่ง ตั้งแต่6 โมงถึงอะไรประมาณ5 ทุ่มนะ เนี่ยยามนี้ทั้งหมด 3-4 ชั่วโมงเห็นอดีตของตัวเองทั้งหมดเลยทวนไปทวนไปทวนไปทวนกลับ เห็น ทวนไปทวนมา แล้วทีนี้ อะไรทำให้เกิดอดีตตัวเนี่ย อะไรเป็นตัวสร้าง ตัณหาเจอเลย ตัณหาเป็นตัวสร้าง เมื่อใดท่านอุทานบอกว่าอย่างเงี้ยเมื่อใดเรายังไม่พบความรู้ยังไม่พบญาณ จิตของเราได้แล่นท่องเที่ยวไปใน วัฏสงสารจนนับไม่ถ้วนอเนกชาอเนกชาตินับไม่ถ้วนอเนกอนันตรชาติ บัดนี้ การเกิดท่านบอกว่าการที่จิต <coughs> มันหมุนไปอย่างเงี้ยเป็นทุกข์ทุกขาชาติปุณปุนังเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา บัดนี้ดูก่อนตัณหาท่านใช้ชี้หน้าเลยนะดูก่อนความอยากหรือตัณหาผู้สร้างตัณหาเป็นผู้สร้าง ดูก่อนตัณหาผู้สร้างทุกข์ บัดนี้เรารู้จักเจ้าแล้ว เจ้าจะมาสร้างทุกข์ให้เราอีกไม่ได้อีกต่อไป นะ คือจะมาสร้างบัดนี้ โครงเรือน ของเจ้าเราก็หักเสียยอดเรือนแล้วก็รื้อเสียแล้วโครงเรือนคือ โครงของความอยากทั้งหมดนะโครงของความอยากทั้งหมด แล้วก็ขันธ์ห้าเป็นยอดเรือน ก็รื้อออกนะ พอพบตรงนี้ก็รื้อเข้าไปรื้อเข้าไปไปเจอตัวญาณที่สองเรียกว่าจุ ตูปปาตญาณ จุตูมาจากคำว่าจุติแปลว่าอะไร
เกิด
จุติเนี่ยคนเราจับสนตรงนี้ <laughs> จุติแปลว่าดับนะฮะ
ดับ
<laughs> อุบัติอุบัติแปลว่าเกิด <laughs> จุติอะไรให้เขาจุติ แปลว่าตาย
ตายแล้ว ตายแล้วไปเกิด
ตายแล้วจุตูจุติมาบวกอุบัติมาเป็นจุตูปปาตญาณ ญาณที่เข้าไปเห็นการเกิดและการตายการเกิดและการดับของจิต อ๋อจิตที่มันทำงานเพราะมีการเกิดดับ อย่างที่พูดในวันก่อนว่าไฟที่เราเห็นเที่ยงอย่างเงี้ยแต่ความจริงก็คือการ เกิดดับของโวลต์ที่มันหมุนที่ความถี่สูงมากนั่นเองนะแล้วก็ดูเหมือนเที่ยงแต่ความจริงแล้วความถี่ frequency ของเครื่องไฟฟ้ามันหมุนสูงมากมันก็เห็นเป็นไฟจริงๆมันหลายแบบมากเลยนะแต่เรามองไม่เห็น